ตอนเพิ่นนับนะ ตอนนึงเห็นสาวเพิ่นนับเลยอะ มีแต่คนให้ เอาขึ้นว่าเต็ม
แก่เฮ้ย แก่บ่ปลาเออ ให้อุ้ยหันตาเอา
แม่ หั้นเดี๋ยวอุ้ยได้ปลาตองสุกเลย
เออ
อุ้ยเสื้อแดงๆ แดงๆ ก็เห็นบ่แม่ อุ้ย อุ้ยเลยวะ
เออ แม่น
ข้างล่างกระเป๋าเราสีดำๆ
หาเมียแล้วอุ้ย อีกาให้ถึงบ้าน บ้านละโค้ง กระดุ้งเนี่ยเหรอคะนะ ซุมบ่ได้ ซุมกระดุ้งน้อยได้แม่เอ้ย ซุมกระดุ้งเยอะพันได้หมด บักแกเสียหังเป็ก ปลาก็แล้ว มันได้เท่าเหลือโตให้บางหัน เหลือแต่ตัวน้อยๆ เนี่ยวัน
ตัวนี้ ตัวน้อยมันปล่อยเอาเบิด
อุ้ย นี่คือบ่ยกจักเทียมันหมดแล้วบัด นี่เด้เราขึ้นมาแล้ว ขึ้นแห่เรา ได้หัวมากินวัดตอง ไอ้สัน ทำให้บัง เนี่ย
เอาลบดู อันนี้ตัน
แซ่บบ่ เจ้าบาท เจ้าบาท เออ
อ๋อ เพิ่นงานนะ
อย่าไปงานตาสิมื่นไม่ขึ้น อย่าละไปเอ็ดเตอร์
เจ็บตาเสื่อมแล้วบ่
ปลาหมดนะ บ่แม่ ปลานางได้แม่เอ้ย พันตักเอาฮะ อีตาอันตอนเช้าได้ตัวอยู่เจ้า กระดุ้งน้อยบ่ละปลาเลย กระดุ้งลุ้นอีตานี่สิได้ดุ้งเยอะนะ
มันดึกๆ ก็ได้ปลา
ป้าแม่โอโทรมาบอกเฮาเอ็ดแนวกินเว้า เปล่านี่ แม่พาสิเสื้อสิ้นเด้เจ้า เสื้อสลิดเด้เจ้า พันไป พันผู้พันใดหั่น เคล็ดลับขนาดจะว่า
โมง 10 โมง 40 ก็ได้
แม่จะเบิ่งแม่ปลาโดแม่ หั่นเด จะว่าพันบ่ได้อ่ะ เจ้าเห็นอยู่ตัวละ 3 กิโล นี่นะ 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 เห็นอยู่ เนี่ย อีตาควงแห่นี่นะ นี่นะเนี่ย ต่อหน้าข้อยนี่นะ ตาควงแห่นี่นะ เรายังไปเอาออกจากแห่ซ้ำ เนี่ย นี่นะ ก็คือปลาโด นี่ทุกคน นี่ ผู้นี้ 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 เออ ปลาโดบักใหญ่ เห็นอ่ะ ห่วม บ่เฮอพันหองสิหรือ ปลาโดเนาะ
เอาออกเลยปลาโดมันกินปลาน้อย
เออ เฮ้ย เรายังไปเอาออก ยันดีบ่ดีเอ็ดหลุดซ้ำ ยังไม่เอาออกเลยทุกคนเลย เรายังไม่เอาออกนี่นะ อุ้ย นี่เราได้ปลาโด แม่จะเบิ่งแม่ นี่นะ เราหันหลังนี่นะ เราหันหลัง เราเสื้อกระสอบนี่นะ พวมเสื้อกระสอบนี่นะ ปลาโดเยอะลาว แม่จะเบิ่งแม่ ว่า บ่ได้น้อย เออ นะ อ้วนเราเสื้อกระสอบแล้วอ้วน เราเอาขึ้นมาฟ้าฝั่งแล้วอ้วนบัด อ๋อ เบิ่งห่าง ปลาโด เนี่ย เสื้อกระสอบ หมานแห่เราฮะ ท่านบอกเอาขึ้นมาอีกแล้วเนาะ ยายฮะเอาขึ้นมาเลย แนวอาหารเราน้อย
ไว้รอเด้อ คนก็ได้บ่ได้เด้อค่ะ มันมีใกล้เนาะ
เดี๋ยวมันก็เริ่มมืด มันก็ถืกแต่ทีแรกหั่นบัว แม่เบิ่งพันเอ็ดหานน่ะเนาะ คักเลย โอ้ โอ้ ปลาแล้วละไป มันเยอะ จะเบิ่งแม่จะมึง ปลาโด อีตา ปลาขอบ่ตัวนี้ โอ้ เว้า อุ้ย เสียดาย มันสิได้ปลาโด เออ ใส่กระสอบนี่ ก็ยังมาปลาโดคือกันหั่นโด ยังได้ ได้อยู่อ่ะ ช่วยหน่อยบ่ ได้อยู่หรือเต้นออกไป